สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุขุสุคน มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีเลาะป่าอีกแล้ว พี่น้องสำรวจป่าว่าสิมีเห็ดบ่เนาะจ้า แต่ว่ามาพ้อแล้ว พ้อเห็ด เห็ดผึ่งเนยจ้า ได้บ่นี่ ได้บ่น้อเนาะ อันนี้เห็ดผึ่งเนยจ้ะ เห็ดผึ่งเนยทองจ้านี่ ป๊อด พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เก็บ เก็บ เก็บบัดนี้ พาพี่น้องลุ้นไปนำกัน ว่ามื้อนี้สิได้เห็ดอีหยังแน่เนาะจ้ะ นี่ดอกตุ่มๆ เห็ดก็จะแห้งจักหน่อย เพราะว่าอันเห็ดเหี่ยวแดดนะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่เลย เห็ดผึ่งทอง เห็ดผึ้งเหลืองทอง โอ้ หนาม ได้บ่ อ้าว ได้อยู่พี่น้อง นี่เฮาเอาอันนี้ออกนะจ๊ะ เอาใยบัวออกนะ แต่ว่าข้างในนี่แมงบ่เจาะ แต่ว่าถ้าดอกบานนี่เฮาก็เอาใยบัวออกนะจ๊ะ มีเอฟซีถามมาว่าอันเห็ดผึ้งเหลืองทองนี่เนาะ เวลาเอาไปต้ม เขาสิสีใด เขาก็สีเหลืองนี่แหละจ้ะ แต่ว่าสีเขาสิบ่เข้มคือดอกบานเนาะ สีเหลืองอุ้ยหุยเนาะจ้ะ แล้วก็มีเอฟซีถามมาว่าก่อนสิแกงน่ะ ก่อนสิทำกินต้องต้มก่อนบ่ ต้มก็ได้ บ่ต้มก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่าป้ายุเวลาทำกินป้ายุก็สิต้มน้ำก่อน เพราะว่าเห็ดอันนี้เขาจะมีเมือกเยอะเด้อจ้ะนี่ นี่ถ้าเขาโดนน้ำเนาะจ้ะ นี่เขาสิลื่นเลยนะจ้ะ แต่ว่าถ้าดอกบานนี่ก็เขาก็ต้องลอกไอ้นี่ออกก่อน เพราะว่าตรงนี้จะมีเมือกเยอะนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าต้มก่อน เอาไปแกง เอาไปผัด หรือเอาไปนั่นก็ดีกว่านะจ๊ะเนาะ ไปต่อจ้ะ มาเด้อขวัญเอ้ย มาพ้อเห็ดผึ่งเกาลัดพี่น้อง เห็ดผึ่งเกาลัดเบิ่ง นี่เห็ดอันนี้แกงแซ่บนะจ๊ะเด้อ เห็ดผึ่งเกาลัดนี่ก็ เบิ่งที่ราคาอวบๆ นี่ กำลังพอแกงแซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้ะเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจทุกการติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดผึ่งเลือดจ้ะนี่ ผึ่งเลือด โอ้ย ขาอวบๆ เห็ดผึ้งอันนี้แกงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนี่ เขาจะกรุบกรุบไหม โอ้ย ได้แต่ดอก เอ้า ได้บ่ โอ้ย บ่ได้ซ้ำ เบิ่งติล่ะ ขาอวบๆ น่าแกงขนาดเลย ปกติเขาสิออกเป็นหมู่หลายหลายเด้อจ้านี่ เห็ดอันนี้ถ้าออกหลายๆ นี่ก็เก็บม่วนๆ จ้านี่ แล้วก็แกงแซ่บเลยนี่พี่น้องนี่ เห็ดผึ้งอันน้อย เห็ดผึ้งเลือดนะจ๊ะ ดอกนี้คือสิได้อยู่ดอก นี่ ได้อยู่ ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ โอ้ย ดอกเล็กๆ กำลังขึ้นตรงนี้ เห็ดมันปูจ้ะ มันปู มื้อเช้ามื้อคืนนี่ลมลมพี่น้อง ฝนอันแบบอากาศบ่ดีมาตั้งแต่มื้อวานพุ้นนะจ๊ะ ทั้งลมทั้งฝนตก มาพ้อเห็ดไอ้ เห็ดขอนสนพี่น้อง ปาดปาดปาด เห็ดขอนสนไหม เริ่มออกแล้ว นึกว่าเป็นเห็ดขอนสนบ่ทันได้ออก ปื๊ด ได้บ่ อุ้ย แมงจ่อแล้วพี่น้อง แมงจ่อแล้ว มันอีกจักดอกกัน โอ้ย แต่เสียดายแท้ มาพ้อเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วแม่ แมงจ่อแล้ว ปาด เห็ดขอนสนเริ่มออกแล้ว ปาด ขาวๆ เป็นแถวสายลายนี่แม่นเห็ดนางรมบ่พี่น้อง ปืด ปาด พี่น้องเอ้ย แม่นอยู่ เห็ดนางรม ปืด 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 เมื่อกี้ไปเบิ่งเห็ดผึ่งหวานพี่น้อง เห็ดผึ่งหวานบ่มี บัดนี้สิออกป่า มาพ้อเห็ดนางรมขอนนี่ โอ้ย พี่น้อง มันซ้อนได้ ยังว่าแม่นสิบ่มีเห็ดให้เก็บแล้ว ฝนตกว่าแม่นเห็ดสิออกพี่น้องเอ้ย เห็ดบ่ออก นึกว่าแม่น โอ้ เฮ้ย เห็ดผึ่งหวานออก สิได้เก็บให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งแน่เนาะ บ่มีซ้ำ อันสิไปเบิ่งเห็ดมันปู หมูป่าดุดทิ้งเมิดพี่น้อง เป็นตาเสียดายแฮง หมูป่าก็หลายหลาย เก็บ เดี๋ยวไปบ้านค่อยไป นี่เนาะ ค่อยไปส่อง ต้องฟ้าวเก็บพี่น้อง เพราะว่าหยัง อากาศก็แบบจั่งใดล่ะ ก็สีครึ้มๆ แล้วลมนะ มื้อเช้านี้แฮงลมแฮงคักเด้จ้ะ วือวือ โอ้ย ปานนั่นน่ะโลด ลมมาตั้งมื้อคืนนั่นล่ะ นึกว่ามันสิบ่นั่น สิบ่หยุด นึกว่ามันฝนสิตกอันนี้ แต่ว่าก็ครึ้ม อยากให้ฝนตกหลายๆ แฮงๆ อยู่พี่น้อง เพราะว่าอัน จั่งใดล่ะ ป่าสิได้ชุ่มชื้นกว่านี้แหม เห็ดสิได้ออกนะจ๊ะ เก็บใส่ตะกร้าเลยพี่น้อง <laughs> จักว่าเห็ดอีหยังแน่ ฟ้าวเก็บ ย้านอันฝนตกฮะ แล้วก็ย้านลมนำนะพี่น้อง เห็ดนางรม เห็ดขึ้นตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซอนบ่ อยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอกอัน มีเห็ดให้เก็บกินหลากหลายสายพันธุ์คือบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย คันเฮารู้จักเห็ดเนาะ แต่ว่าป้ายุก็สิเก็บตั้งแต่เห็ดที่เคยกินน่ะจ้ะ โอ้ เปื่อยแล้วพี่น้อง เปื่อยแล้ว อ่ะ ก็ถือว่าได้นั่นอยู่เนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเห็ดผึ่งเนยอีกหม่องหนึ่งนะจ๊ะ หม่องเคยเก็บนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ว่าสิเห็ดผึ่งเนยหม่องหั้นสิออกบ่นะ พุ้นผู้พามาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ชวนป้ายุตั้งแต่มื้อวานยามมื้อแลงนั่น
Da hängen die Baumpilze, wo ich gesagt habe, guck.
Ah, hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. มาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ฟ้าวเก็บเห็ด ย้านฝนตกฮำ แล้วก็ลมมาลือถือเท่ามาเนาะ เพราะว่ามื้ออันวานนี่พายุเนาะจ้ะ ไอ้ยามมื้อแลงนะ มื้อเช้านี่ก็ลมแฮงๆ เนาะ ก็เลยฟ้าวเก็บเห็ด ฟ้าวเข้าบ้าน เห็ดก็บ่ค่อยมีจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมาเล่าเรื่องอันช่วงนี้ลุงจอดเพิ่นลาพักร้อนเนาะจ้ะ จักอาทิตย์ เดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟัง เห็ดนางรมนี่ป้ายุก็ได้ทำความสะอาดแล้วก็คัดไปส่วนหนึ่งก็ได้เอาทิ้งเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปทิ้งป่าคือเก่าล่ะจ้ะเนาะ นี่ เพราะว่าแมงเจาะข้างในเนาะ ก็สิคัดเอาตั้งแต่อันส่วนที่แมงบ่เจาะเนาะจ้ะ เพราะว่าป้ายุสิเอาไปแกงเห็ดรวม นี่ อยากได้เห็ดผึ่งเกาลัดกับเห็ดมันปูงามๆ เนาะจ้ะ แต่ว่าเห็ดบ่ออกค่ะพี่น้อง มาเว้าเรื่องอันลุงเพิ่นลาพักร้อน ปีนี้พวกป้ายุบ่ได้กลับบ้านเมืองไทยเนาะจ้ะ ก็คิดว่าสิกลับปีหน้า อาจสิเป็นต้นปีหน้าเนาะจ้ะ แล้ว พอดีมันก็ใกล้จะสิ้นปีนี้แล้วเนาะจ้ะ ลุงก็ต้องพักร้อนหรือฮอลิเดย์นะจ๊ะ ก็เลยนี่ล่ะ แต่ว่าพักร้อนอยู่บ้านนี่ 2 อาทิตย์เนาะจ้ะ 2 อาทิตย์นี่ก็คือสิบ่ไปเที่ยวไสกันดอกพี่น้อง ไปก็สิไป อาจสิไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่ว่าไปกลับประมาณนี้ บ่ไปได้ไปค้างคืนเนาะ เพราะว่าลุงเพิ่นมีเวลาอยู่ 2 อาทิตย์นี่ก็คือจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เก็บนั่นเก็บนี่เนาะจ้ะ แล้วก็เฮ็ดงานอยู่บ้านเนี่ยแหละ จั่งสระน้ำจั่งซี้ แล้วก็เก็บของห้องใต้ดินเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนลุงจอดเพิ่นย้ายมา เพิ่นของเพิ่นหลายหลาย แล้วทีนี้ย้ายมาแล้วก็ของก็ยังอยู่ในกะลังในหยัง แล้วก็เก็บเข้าไว้ห้องเก็บของใต้ดินเนาะจ้ะ นี่ล่ะ พอดีเพิ่นมีเวลา 2 อาทิตย์นี่ เพิ่นก็เลยสิเก็บของห้องเก็บของเนาะจ้ะ อันใดที่บ่เอาก็สิเอาทิ้งใส่ถุง แล้วก็สิใส่รถพ่วงไปทิ้งเนาะจ้ะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็เฮ็ดหมดมื้อ แต่ว่ายังบ่ทันได้เสร็จจ้ะ เฮ็ดหมดมื้อ เมื่อวานเก็บหมดมื้อเนาะ แล้วก็จะมีพวกกะลัง กล่องกระดาษจั่งซี้ อันใดที่บ่เอาก็สิเก็บทิ้งจั่งซี้ หลายของหลายที่ตอนลุงจอดเพิ่นมาเนาะ เพราะว่า <laughs> เพิ่นมาแล้วของก็ใส่กะลัง ใส่กะลัง แล้วก็ขนมาแล้วก็จะสิได้เก็บของลงรถอีกอะ อยู่โรงรถนั่นก็ของเพิ่นก็เต็มอยู่นะพี่น้องเนาะ ป้ายุก็ดีใจที่ลุงเพิ่นพักร้อน 2 อาทิตย์สิได้มีเวลาอยู่นำกันหลายนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าลุงเฮ็ดงานก็บ่ค่อยมีเวลานะพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาอยู่นำกัน บ่ค่อยมีเวลากินข้าวนำกันเลยพี่น้อง นอกจากเสาร์อาทิตย์แค่นั้นเนาะจ้ะ เพราะว่าอันลุงนี่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนาะ จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ 8 ชั่วโมงจ้ะ ทำงาน แต่วันศุกร์นี่เฮ็ดงานตั้งแต่ 2 โมงเช้าฮอดบ่ายโมง วันศุกร์นี่เลิกตะเว็นอยู่เนาะจ้ะ นอกนั้นก็เฮ็ด 8 ชั่วโมงประมาณนี้เนาะจ้ะ แล้วก็แพลนกันว่าสิกลับเมืองไทยก็ โอ้ ดอกนี้ก็บ่ได้แล้วพี่น้อง มันเน่าแล้ว อันแมงจอแล้ว แพลนกันว่าสิกลับเมืองไทยก็ประมาณต้นเดือน อาจสิเป็นมกราหรือกุมภาก็ได้เนาะจ้ะ อาจสิกลับ ถ้าเป็นไปได้ก็สิ ลุงก็สิได้ฮอลิเดย์อยู่ประมาณ 6 อาทิตย์เนาะ เพราะว่าปีนี้ปกติเพิ่นก็ได้ 4 อาทิตย์ แต่ว่าเพิ่นพัก เพิ่นฮอลิเดย์ 2 อาทิตย์ แล้ว 2 อาทิตย์เพิ่นก็สิเก็บไว้ไปฮอลิเดย์ปีหน้า ก็บวกกับ 4 อาทิตย์ของปีหน้านำเนาะจ้ะ ก็เป็น 6 อาทิตย์ ป้ายุก็ดีใจที่สิได้กลับบ้านนานนะคะพี่น้อง 6 อาทิตย์เนาะ เพราะว่าเฮาก็สิมีแพลนไปเฮ็ดเรื่องที่ดินแหน่ แล้วก็ไปเฮ็ดเรื่องทะเบียนบ้านให้ลุงนำเนาะจ้ะ ทะเบียนบ้านแล้วก็บัตรประชาชนให้ลุงนำ เพราะว่าหยังก็คือว่าถ้าไปอยู่นานๆเนาะจ้ะ เพราะว่าหลังเกษียณก็แพลนกันว่าสิไปอยู่เมืองไทยนานๆแม่นบ่ล่ะ ก็สิไปเฮ็ดบัตรประชาชนให้ลุง มันก็ดีสำหรับคนต่างชาติเนาะจ้ะ ที่ ไปอยู่เมืองไทยเฮานะ สามีเฮาไปอยู่เมืองไทยเฮาเนาะ จะมีบัตรประชาชนเนาะจ้ะ พกติดตัวบัตรประชาชนสีชมพูเนาะจ้ะ ไปไสมาไสนะก็สิ เวลาตำรวจตรวจหรือไปเปิดธนาคาร หรือไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดธุรกรรมนั่นธุรกรรมนี่ก็สิมีบัตรประชาชนเนาะจ้ะ ไปยื่นจั่งซี้นะจ้ะเนาะ แล้วก็มันก็สิสะดวกสบายแหมจ้ะพี่น้อง ก็คือเฮามาอยู่นี่ล่ะ เห็นบ่ เฮาถือบัตรวีซ่าเนาะจ้ะ เฮาไปไสมาไสเฮาก็ต้องพกบัตรวีซ่าเนาะจ้ะ แสดงบัตรวีซ่าตามหน่วยงานต่างๆ ที่เฮาไปทำธุรกรรมนะจ้ะพี่น้อง นี่ก็มีโครงการว่าสิไปเฮ็ดให้ลุงเนาะ เพราะว่าไปครั้งที่แล้วที่ไปกันเนาะจ้ะ ไปเฮ็ด ก็ว่าสิไปยื่นเรื่องเฮ็ดบัตรประชาชน บัตรสีชมพูให้ลุง แต่ว่าบ่เสร็จ เพราะว่าเวลาน้อยเนาะ ก็สิได้กลับเยอรมันแล้วนะ ทีนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นว่าเวลาน้อยโพด บ่เสร็จดอกว่าซั่นว่า ก็เลยคิดว่าเมื่อไปกลับเมืองไทยเที่ยวนี้ก็เลยสิไปฟ้าวไปยื่นเรื่องเลยเนาะจ้ะ ไปเฮ็ดบัตรสีชมพูให้ลุงเนาะจ้ะ ปกติพวกป้ายุจะบินสองสายการบินไทย บินสายตรงเลยเนาะ บ่มีพักจ้ะ ขาไปนี่ก็ 10 กว่าชั่วโมงเนาะ ขากลับนี่ก็ 11 ชั่วโมงกว่าเนาะจ้ะ แล้วก็จากแฟรงก์เฟิร์ตไปลงสุวรรณภูมิ แล้วก็จากสุวรรณภูมิไปลงขอนแก่นเนาะจ้ะ แล้วก็น้องสาวมารับอยู่สนามบินขอนแก่นน่ะ เห็ดผึ่งเนยนี่ก็ตาเสียดายบ่ได้ซ้ำจ้ะพี่น้อง เขาอมน้ำทั้งมีแมงเนาะ อันนี้ป้ายุก็สิเอาไปทิ้งไว้ป่าคือเก่าล่ะจ้ะ เวลาเฮาเข้าป่าเฮาก็สิเอาไปนำเนาะจ้ะ ไปโรยเนาะในป่านะ ส่วนนี้ป้ายุก็สิเอาไว้ถ้าแกงนั่นล่ะจ้ะ แกงเห็ดรวมเนาะ แกงก็แกงแบบบ้านๆ ใส่ผักอีตู่ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะ ซดน้ำมันฮ้อนแซ่บๆ นะจ้ะพี่น้องเนาะ โอ้ย เสียดายลุงจอดหยุด 2 อาทิตย์ บ่มีเห็ดให้เก็บจ้ะพี่น้อง บ่จั่งซั้นก็สิได้ลุยเก็บเห็ดผึ่งหวานกันเนาะจ้ะ แต่ว่าก็รอเบิ่งว่ากลางเดือนหน้าพุ้นล่ะ ป้ายุคิดว่าเห็ดผึ่งหวานแถวบ้านป้ายุจั่งค่อยสิออกเนาะ อยากเก็บเห็ดผึ่งหวานให้เอฟซีชม แต่ว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเนาะ ก็ต้องรอก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ป้ายุขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกๆ คอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า